นาบิลครับทำไมนาบิลถึงไม่ต่อยที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ทำไมถึงต้องเลือกที่จะมาต่อย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ มีใครด่าหรือเปล่า หรือว่าทำไมถึงอยากขึ้นมาต่อย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ
เอ่อก็ที่เปลี่ยนขึ้นมาชกรุ่นแบนตัมเวทก็เพราะว่า เอ่อรุ่น ร้อยสามสิบห้า ไม่ค่อยมีใครชกด้วยครับผมเอ่อค่อนข้างหาคู่ชกยากครับ แล้วก็ ก็เลยคุยกับทางผู้จัดการหัวหน้าค่ายครับว่า ขึ้นมาเป็นต่อยรุ่นแบนตัมเวทดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้ครับผมก็ก็ลองขยับขึ้นมาชกดูครับผมก็ ด้วยความที่แบบว่าโตตามวัยด้วยครับ ก็เลยรู้สึกว่า ร้อยสี่สิบห้า มันสบายกว่าครับประมาณนี้
แล้วนาบิลรู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้นาบิลอยู่ใน ranking อันดับ สี่ ของรุ่นแบนตัมเวท ถ้าแพ้ซอลินอูเนี่ยอาจจะเสียตำแหน่ง ranking เลยนะ นาบิลคิดว่ามันเสี่ยงไปไหม
ก็ ทุกการเดินหน้าของเราเรา เราต้องเสี่ยงครับผมมัน มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับผมเออ ไม่ได้ผมไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้อะไรครับผมแต่ว่า ทุกอย่างมันต้องเสี่ยงครับมันมันมันต้องทำใจครับผมก็ก็ชกไปครับผม แต่ว่าก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดี แล้วก็จะไม่ไม่อยากจะเสียตำแหน่งนี้ไปครับผมแล้วก็ในอนาคตภายภาคหน้าผมก็จะปีนขึ้นไปให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้ขึ้นสูงนี่ระวังตกลงมาเจ็บนะครับ พี่ถามคำถามสุดท้ายนะนะครับ จากการที่เราได้ศึกษาซอลินอูมาเนี่ย เราคิดว่ามันมีจุดไหนไหมที่ทำจะให้ให้เราชนะอะไรประมาณนี้จุดอ่อนจุดด้อยอะไรก็ว่าไป แล้วก็คำถามที่สองคิดว่าจะน็อกซอลินอูได้ไหม นี่คำถามสุดท้ายแล้วนะนะครับ
ข้อแรกก็คือผมว่าผมคิดว่าผมน่าจะมีความเร็ว เร็วมากกว่าอยู่ครับผม แต่ว่าพี่เขาก็แข็งแรงครับผมความเร็วผมจะ หยุดความแข็งแกร่งของพี่เขาได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงครับผมแต่ก็ผมรู้สึกว่าผมน่าจะมองออกครับผมว่า พี่เขาจะออกอะไรมาครับแล้วก็ ข้อที่สองปิดเกมก็ถ้ามีโอกาสผมก็ปิดเกมอยู่แล้วครับผมเพราะว่าพี่เขาถ้าเกิดว่าพี่เขามีโอกาสพี่เขาก็คงไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดไปเหมือนกันครับพี่เขาก็คงปิดเกมผมเหมือนกันแต่ว่า เอาชนะไว้ก่อนนะผมก็มองถึงว่าตัวเองจะชนะครับ
ก็เป็นคลิปที่ผมทำขึ้นมาเล่นๆนะครับ จากการที่เข้าไปนั่งฟังบทสัมภาษณ์นะครับของทางซอลิวแล้วก็นาบิลนี่ตัดเป็นของนาบิลมาฝากเนาะก็ผมจริงๆมันเป็นคำถามนะครับของท่านอื่นๆนะครับแต่ว่าก็ไม่จะตัดเสียงท่านมาก็มาฟังไปด้วยกันครับในช่องของเราครับ Boxing Fandom เป็นคลิปพิเศษที่นำมาฝากแล้วกันเอาขำๆนะเอาฮานะนะครับสู้ๆครับยังไงก็ต้องเชียร์นาบิลนะครับคู่นี้ผมเชียร์นาบิลเต็มที่ครับวันลุมพินีแปดสิบเอ็ดศุกร์นี้ครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นาบิลอานานด้วยครับและใครยังไม่กดติดตามกดติดตามครับ Boxing Fandom เจอกันคลิปต่อไปครับ